ทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพเจ้า บอกชื่อเลยครับ ดร.ภูวนาถรองทอง จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ในบริเวณวัดม่อนจำศีลแห่งนี้ รวมทั้ง เพื่อนผู้ร่วมงาน เพื่อนผู้ร่วมอุดมการณ์ เพื่อนผู้ร่วมการศึกษาเล่าเรียน ในการเรียนนวด เพื่อการ จัดกระดูก ในโครงการของพระอาจารย์ถนอม ในวันนี้ ขอให้เป็นอโหสิกรรม โดยที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ต่อท่านทั้งหลาย ขอให้เป็นมัปหานตปัจจัย เดชานุภาพ คุณานุภาพ ส่งผลให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัย พยาธิอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แคล้วคลาดเอาชนะข้าศึกศัตรูทั้งหลายทั้งมวล มีความเจริญ ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป นิพพานะปัจจโยโหนตุ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่จะให้พวกเรา ร่วมอนุโมทนากับ ทีมพี่เลี้ยงนะครับ กับพระอาจารย์ที่ ได้รักษาคนที่มาใช้บริการงานนี้ ค่าขันครูทั้งหมด 1,880 บาทนะครับ เราจะถวายให้กับ ตู้พิบูลนะครับ เป็นค่าข้าวสารค่าแก๊สในการปรุงอาหารนะครับ ถวายเข้าโรงครัวนะครับสาธุ
เมื่อกี้ ว่าได้นิดนึงก็ต่อใหม่เนาะ ก็ขอ ปิด ในการอบรม ต่อไปก็ทำชย ผมน้ำมนต์ ตัวโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัต
โน
เอวังตวังวิชโยโห หิสยาสุสยมังคะเล
ปรา
ชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุท
ธานัง
อาคาปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโห
ติตัง
สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุ
ปาทา
ขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทา
คินัง
มโนกรรมังปเนติเตปทาขีนาปทา
คินา
นิกาตวานลพันตาเท ปทาขีเน
ตั้งคนถึงได้เอาไปเศษเอาเลย
แจกยาเหมือนกันแจกยา
เอาแจกยา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกันนี่กันเเอาขยับมาหลังหน่อยดีกว่าให้คนประจายยืนตั้งหลังผู้หญิง ถ่ายรูปหมู่กัน
พระอาจารย์ยามสมควรถีบ
รูปเลยเราขยับมาหน่อยแป๊บนึง
สมควรถีบไหมพระอาจารยาม พระอาจารย์ยามว่าที่มันสมควรถีบไหม
ถ่ายรอบเดียวก็พอว่าถ่ายรูปหมู่ก่อนแล้วก็ไปประกาศให้ต่างหาก แต่งชุดงาม
ไม่หาเรื่องใครยกเว้นเด็กผู้หญิงและคนชรา
ผู้ชายยืนข้างหลังผู้หญิงนั่งข้างหน้าเลย
ชายเดินข้างหลังเด้อ
เอา
ท่านผู้ชายเชิญข้างหลังเลยนะครับยืนข้างหลังนะครับ ขยับผู้หญิงด้านโน้นนะครับผู้หญิงด้านนี้จะยาวกว่า โน้นอีกทีหนึ่งอันนี้มันยาวเกินไปครับมันยาวเกินไป ตกเฟรมแล้วนะครับตกเฟรมนะฮะ
มา
ด้านโน้นครับด้านโน้นด้วย
เดี๋ยวลงในไลน์กลุ่มมาเดี๋ยวตอนถ่ายมา เดี๋ยวมีในไลน์กลุ่มเดี๋ยวเราก็ส่งในไลน์กลุ่มมาแล้ว
ด้านนี้ สองคนครับมาด้านนี้ดีกว่า โอเคโอเค ถ้า แถวหลังคุกเข่าได้ไหม คุกเข่าแถวหลังคุกเข่านะ แถวหลังคุกเข่านะครับ
เดี๋ยวแต่มาแต่งชุดหล่อๆกันเด้อ
พี่
แถวข้างหน้าขยับ